เรามาทำความรู้จักกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นกันครับ ความหมายของสิ่งแวดล้อม จากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายว่าหมายถึงสิ่งต่างๆ ทั้งทางธรรมชาติ และทางสังคมที่อยู่รอบๆมนุษย์ มีทั้งดีและไม่ดี เช่น โรงเรียนสร้างสวนดอกไม้ให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีแก่นักเรียน ชุมชนที่มีการทะเลาะวิวาทกัน หรือเล่นการพนัน เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแก่เด็ก ความหมายจากกฎหมายในประเทศไทย พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สี่ สิ่งแวดล้อมนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะทางกายภาพหรือชีวภาพที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ซึ่งเกิดโดยธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์ได้ทำขึ้น จะเห็นได้ว่าการให้ความหมายของคำว่าสิ่งแวดล้อมนั้นมีความหมายที่กว้างเป็นอย่างมาก แต่หากจะทำความเข้าใจโดยสังเขปแล้ว อาจจะกล่าวได้ว่าสิ่งแวดล้อมนั้นหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งมนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นเองครับ อย่างไรก็ดี หากจะแบ่งแยกให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อาจจะแบ่งได้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สิ่งที่เกิดโดยธรรมชาติ เช่น สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือพืช และสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ สอง สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้น สิ่งที่มีลักษณะทางกายภาพ เช่น อาคาร บ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง โบราณสถาน สิ่งแวดล้อมทางสังคม เช่น ศาสนา หรือจารีตประเพณีครับ โครงสร้างของกฎหมายสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยนั้น ได้มีการบัญญัติไว้ทั้งในระดับกฎหมายสูงสุด หรือระดับรัฐธรรมนูญ และบัญญัติไว้เป็นเรื่องเฉพาะในกฎหมายเฉพาะ ทั้งนี้เพื่อช่วยให้การจัดการสิ่งแวดล้อมประเภทนั้นๆ เป็นไปได้ง่าย และมีวิธีการที่ชัดเจนมากขึ้นครับ ตัวอย่างกฎหมายเฉพาะเรื่องในการจัดการสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมมลพิษทางสิ่งแวดล้อม กฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมศิลปกรรม กฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในส่วนของข้อจำกัดของกฎหมายไทยในการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม จะเห็นได้ว่าการขาดความเป็นเอกภาพของกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั้นมีเป็นกฎหมายเฉพาะหลายฉบับ แต่ในปัญหาสิ่งแวดล้อมบางเรื่องจำเป็นต้องใช้กฎหมายเฉพาะหลายๆฉบับ ทำให้ขาดความเป็นเอกภาพในการใช้กฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งบังคับ เพราะอาจเกิดการใช้กฎหมายคาบเกี่ยวกัน หรือการใช้กฎหมายซ้ำซ้อนได้ กฎหมายสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย มีการแยกกฎหมายเฉพาะบังคับในแต่ละเรื่อง การจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม จึงแยกจัดการเป็นประเภทของปัญหา แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาในภาพรวม หรือพิจารณาในเชิงระบบนิเวศ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมมักจะกระทบระบบนิเวศ ไม่ใช่แค่เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ นโยบายและแผนด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมจากรัฐธรรมนูญ มาตรา เจ็ดสิบสอง ในรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทย รัฐพึงดำเนินการเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพยากรน้ำ และพลังงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การวางแผนใช้ที่ดินของประเทศ ให้เหมาะกับสภาพของพื้นที่และศักยภาพของที่ดินตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน สอง จัดให้มีการวางผังเมืองทุกระดับและบังคับการให้เป็นไปตามผังเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ รวมตลอดทั้งพัฒนาเมืองให้มีความเจริญโดยสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สาม จัดให้มีมาตรการกระจายการถือครองที่ดินเพื่อให้ประชาชนมีที่ดินทำกินได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม สี่ จัดให้มีทรัพยากรน้ำที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน รวมทั้งการประกอบการเกษตรกรรม อุตสาหกรรมและการอื่น ห้า ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า รวมทั้งพัฒนาและสนับสนุนให้มีการผลิตและการใช้พลังงานทางเลือก เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานอย่างยั่งยืน นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม จากพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบสาม คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ มีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอนโยบายและแผนการส่งเสริมและรักษาคุณภาพ สิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ให้อำนาจคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติในการเสนอนโยบาย และแผนการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ถึงแม้รัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบสอง จะได้วางแนวนโยบายไว้แล้ว แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมในทุกๆปัญหาสิ่งแวดล้อม การที่ให้อำนาจคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติในการเสนอนโยบายต่างๆ จะช่วยให้แก้ปัญหาแต่ละเรื่องได้ตรงจุดและดียิ่งขึ้นครับ